โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เอส วี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็เป็น ไอ ดี เจนอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเคมาเริ่มที่เลเวลนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสาม พลัง สิบเอ็ด ล้าน อันดับล้านปลอง สามร้อยหกสิบแปด ครับ อ่ะไปดูอันดับพลังการอันดับพลัง สี่ร้อยยี่สิบแปดผ่านด่านสามหกสาม ตัวละครแก่ง ห้าร้อยหก คิว อันดับที่ เจ็ด ครับ แล้วก็ตัวละครระดับ เอส อาร์ เอส อาร์ Plus นะครับ มีบาคุซัน โซนิก พุลิพุลิซันเนอร์ ใต้ดิน ดาร์กชาย แทงทอปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็กเมลซากาด วัคซีน อะตอมิก ปิดท้ายด้วยเจนอสครับ อ่ะ โอเค ของดองมีอะไรบ้าง ของดอง อ่า ไม่มีนะครับ มีแต่ใจล้วนๆเลยตอนนี้ อ่าต่อไปก็เป็นบาคุซันนะครับ ไอเทมสองตาหนึ่งนะครับ เป็นโจมตี อ่ะ โอเค อะตอมิกห้าดาวนะครับ เป็นโจมตีความเร็ว ไอเทมสองตาสี่ เจนอส ไอเทมสองตาสามนะครับ เป็น เอช พี ความเร็วสองชิ้น แต่กพรรดิเด็กความเร็วล้วนเลยนะครับ ไอเทมสองตาสาม อ่า มีด้วง ไอเทมสองตาสี่นะครับ เอช พี แทงท็อปมาสเตอร์ เอช พี นะครับ มีดาร์ชายนะ แต่เราเอาแทงท็อปลงเพราะว่าแทงท็อปมันหกดาวแล้วนะตอนนี้นะ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะไปไหนดีดวลกับเพื่อนในกิลด์ละกันนะ หรือไปดวล พี วี พี ดี พี วี พี หวังว่าเราจะได้เจอคนที่ขายขำแบบเราหน่อยแล้วกัน พลังหกล้าน โอ้โห แต่มีแบบนี้ก็ปู่บอมเราก็สู้ยากเหมือนกันนะ อ่ะ เฮ้ย ก็ยังยากอยู่ดีนะ หกล้านสี่ ถึงเราจะมีเจนอนก็เถอะ หกล้านเจ็ดเอ้ย อันนี้น่าสู้อยู่ อันนี้น่าสู้อยู่นะครับ หกล้านเจ็ดทัตสึเมื่อกี้แฟลชประกายแสงนะ เดี๋ยวโดนระเบิดปืนจากกลเราเดี๋ยวก็รู้เลยนะครับ ว่าใครเป็นใครนะ อ่ะโอเค คูณสามไปนะครับ แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงเปิดมาก่อนครับผม อื้อหือ ติดบทขยี้ไปสามตัวเลยทีเดียว เด็กเราก็มีรัวแขนโอลหม่านไปนะครับ ติดบทขยี้ไปสามตัวพร้อมกับสตันไป แฟลชประกายแสงตีมาครับผมพร้อมกับระเบิดด้วยอะตอมิกตัดอะตอมไปครับ โอเคเรียบร้อยหายไปสองตัวครับแบบกายแสงตีมาอ่ะระเบิดอีกนะ ใจน้อยครับผมระเบิดปืนจักรกลครับตุ้มไป เหลือแฟลชประกายแสงตัวเดียวเท่านั้นนะอ่ะแฟลชประกายแสงตีมาอ้าวแล้วก็มือมีดจากขุมนรกครับผมบาคุซันสับไปเรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าจบเร็วทันใจนะ อ่ะโอเคหกล้านหนึ่งคอกิโลกิโล ลองดูก็ได้คอกิโลกิโลนะครับ ไม่มีพลังสักสิบล้านแล้วแบบตัวละครตัวดำตัวเดียวแบบเราเลยเหรอ อ่ะโอเคสู้ๆแล้วกันนะครับเด็กรัวแคนโอลหม่านไปครับ ติด stun นะครับพร้อมกับบทขยี้ไปหนึ่งตัวก็ยังดีกว่าไม่บทขยี้นะ อะตอมิกตัดอะตอมต่อด้วยครับอือหือ speed เราเยอะมากครับบทขยี้สามตัวครับตอนนี้เด็กรัวแขนโอลหม่านมา ไม่โดน stun แต่ติดบทขยี้ไปถึงสามตัวเลยทีเดียวเจน้อยครับผมระเบิดปืนจักรกลตูม เก็บไปสามตัวเลยครับสำหรับเจนอสมือมีดขุมนรกครับบาคุซันสับทีเกโลกิโลตายเป็นที่เรียบร้อยครับแทงท็อปมาสเตอร์ต่อยแทงท็อปครับด้วงต่อยแทงท็อปไป อ่าโอเคอะตอมิกตัดอะตอมมาครับ โดนบทขยี้ไปถึงห้าตัวเลยทีเดียวสำหรับทีมของเราเด็กรั่วแคนโอลมานไปครับผมรอบที่สองแล้ว stun นะครับแล้วก็ตายไปด้วยครับเขาเหลือแค่อะตอมิกตัวเดียวเท่านั้นครับอะตอมิกตัดอะตอมไปครับบทขยี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคไม่ร้อยหรอกแต่ว่ามีบทขยี้ติดบทขยี้อยู่ ระเบิดปืนจากกองครับผมเจนอตูม ไม่ยอมตายครับบาคุซันต่อยเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับ อยากเจอพลังสิบล้านจัง สิบหกล้านตัวอะไรโอ้โห เจนโบล้อร่างสองก็กลัวแล้วนะ ตัวละครทั่วไปเลยนะโอเคเราสู้ชนะอยู่แล้ว โปเต้นะครับโปเต้ทีหรือเปล่า อ่ะคนเดิมหรือเราจะไปดวลกับเพื่อนในกิลด์ดีอีกสักรอบขอแบบใกล้ๆเคียงกันหน่อย อ่ะโอเคขอไปดวลกับเพื่อนในในกิลด์แล้วกันรู้ก่อนว่ามีหรือเปล่าครับผมที่ใกล้เคียงเรานะ แปดล้านตัวอะไร เจนอสนกอมตะ อยากสู้นะ เก้าล้านหกอ่ะ กระบองเหล็กโอ้โหเห็นกระบองเหล็กนี่คือท้อเลย สักหน่อยป่ะ เดี๋ยวขอดูแปดล้านสี่คนนี้ก่อน กิโลกิโลเมลสกาดเก้าล้านหนึ่งล่ะ ปู่บอมยุง สิบสองล้านโอ้โห เก้าล้านหกคนนี้ อ่ะก็น่าสู้อยู่นะคนนี้นะเดี๋ยวลองสู้ดูแล้วกันนะครับ เขามีบาคุซันที่ปั้นมาเยอะกว่าเรานะ อ่ะโอเคมามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ อ่ะเดี๋ยวปล่อย auto เลยนะ ไปก็ผมเด็กรวยแขนโอลมานขอ stun หน้ากากหวานก็เพียงพอ โอเคอย่างน้อยก็ stun หน้ากากหวานพร้อมกับบทขยี้ไปอีกสองตัวครับผมมาต้องมีตัดอะตอมไปครับ บทขยี้หกตัว ระเบิดปืนจักรกลแนน <laughs> แรงแน่นอนครับ อาราชาใต้ดิน ulti โดนสะท้อนไปก่อนแล้วกันนะครับ มือมีดกลุ่มนรกขอแค่ด้วงอย่าตาย โอเคด้วงไม่ตายครับผมโดนสะท้อนไปนะครับหน้ากากหวานตายเลย อ่าแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลของเจนอสครับ เรียบร้อยครับเราโดนสะท้อนตายไปอ่ะแทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยงครับอาวุธสามดาวด้วยแทงท็อปเอ้ยลืมดูของแทงท็อปปะเนี่ย อ่ะโอเคแทงท็อปอาวุธสามดาวด้วยนะครับ หมัดฮุกอาชูร่าครับผมอะตอมิกไม่น่ารอดหรือรอดโอเครอด ติดเผาไหม้ยังรอดอยู่นะครับบาคุซันกลับมาครับผมเด็กตัวแขนโอลมานไป อ่าไม่ stun แต่ติดบทขยี้ไปนะครับอะตอมโดนสะท้อนตายเลยครับผมแล้วก็มือมีดคุมนรกครับผม สับเรียบร้อยครับตายไปอีกสองตัวเจน้อยครับผมระเบิดปืนจักรกล ตุ้ม บาคุซันเหลือเลือดแค่นิดเดียวครับแทงท็อปโอบและฟัดเหวี่ยงครับ เรียบร้อยครับผมก็ชนะได้แบบ ตึงๆมือหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกัน บอสขอเป็น เคริวแล้วกันนะครับ เพราะว่าสู้กับตัวนั้นน่าจะลำบาก อ่าอ่าโอเค คาแมวครับผมคาแมว เอาอะตอมิกลงเหรอ หน้ากากหวาน หน้ากากหวานหรือบีดคิงลงดี เอาหน้ากากหวานลงแล้วกันนะครับ แล้วก็บาคุซันนะ บาคุซันยังปั้นไม่เยอะเลย เอาแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ เซตง่ายๆนะกับการตีบอส โอเคตัวที่ให้ ulti ก็แค่หน้ากากหวานตัวเดียวพอ พลังจิตขึ้นหินครับผมตู้มมา เรียบร้อยครับอ่าตีไปครับผมอะตอมิกตีธรรมดาด้วงตีธรรมดา โซนิกตีครับผมติดบทขยี้อ่าอะตอมซ้ำต่อตาม passive นะ ผมควรเอาน่านฟ้าไว้ข้างหน้าแล้วเอาอะตอมไว้ข้างหลังนะครับ damage ไปที่หนึ่งล้านแปด อ่าโอเค รอบที่สองครับ สะท้อนไปครับผมอ่าอะตอมตีไปสองล้านเลย ต่อยไปครับด้วง บทขยี้ อาตอมซ้ำอีก อ่าหน้ากากหวาน ulti รอบนี้จะได้เท่าไหร่ อ่าสองล้านสามครับผมมาเดี๋ยวเรากดข้ามเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเค damage ที่ทำได้ก็ยี่สิบเจ็ดล้านครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอัน ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี เจนอสกับบาคุซันนะแล้วก็ตอมิกห้าดาวเลยนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
Eight.